เจ็บ
Injury, yeah, เจ็บ
โอ้เพิ่นหูเพิ่นหูเนาะโบโบสัน
อืมโบโบกับจับเฮงๆด้วย
โบโบเพิ่นว่าภาษาฝรั่งเศสกับพ่อเพิ่นโบโบอุ้ยจะเป็นผสมถือแบบเขียบ
เห็นบ่ลูกกูพูดฝรั่งเศส นั่นมึงพูดไม่ดีลูกห้องไหาย โอ้ เบเบ้นั่นสิ daddy
เขียบเหมือนแม่บีคุณแพทน่ะขอบคุณนะคะ
โอเค โอเค C'est Jaden? Ouh.
ปากคือนางบีตาก็คือนางบีคุณน้อยขอบคุณค่ะ
เจเดนอยากนอนบอก
น่ะลูกแม่คุณแมวเหมียวถูกต้อง
อืมมึงบอกบอกมีคนบอกคือพ่อมึงไม่บอก
ไม่มีก็ไม่มีใครบอกว่าเหมือนพ่อเนาะ
มี มี
มีอยู่ใส่บ่มี
เจเดน โอเค daddy โอ้
เหมือนแม่หมดเลยคุณนภาพราวขอบคุณนะคะ
เป็นไง มึงเป็นอะไรเป็นยังกับคุณค่ะ คือแม่คือพ่อ
ก็เขาไม่ได้ว่าคือพ่อ
C'est daddy?
เขาว่าคือแม่อย่างเดียว
โอ้ โอ้แก
เหมือนแม่มากคุณวิจิ
C'est daddy?
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ่านไม่แน่ไม่ใช่ดาวนี่อ่านนี่อย่าง
Eve อีอู้
คุณต่อยอีซี่
C'est daddy?
คือแม่อยู่เจเดน
บางมีคนบอกคือพ่อคือพ่อมึงไม่บอกอันบอกออกบอก
อ่าน
Daddy?
อย่าง
มี
อ่านบอกอย่าง
ไหนก็บอกก็บอก
C'est daddy?
เออเริ่มสอนภาษาไทยแล้วจ้า
อ๋อ
ก็หัวใจรัวๆหน่อยค่ะพระเจ้าค่ะ
อือหือ อีฟ เร็วอีฟอีฟ โอ้
เออมันบอกให้กูโคตรเด้
C'est อีฟ อืม อีฟ
เหมือนแม่นิด
จากอีฟ
เหมือนแม่เยอะมากไม่เหมือนพ่อเลยขอบคุณนะคะ
อี
อีฟใช่พี่อีฟลูกพี่อีฟ พี่อีฟ
Et ça c'est qui? C'est Jaden?
คุณพินนภาบอกว่าเหมือนแม่มากจ้า
C'est Daddy? Miam miam.
เจเดนสุดหล่อคุณนิดขอบคุณนะคะ
Daddy miam miam. นี่มือเจ้า
โอ้จังแมนมากเลยโอ้จังโอ้จังแมนนำเสนอแต่รูปนี้เนาะ
เจ เจเดนเฮน เจเดนเฮน Daddy บัง look like his father เห็นบ่ like her father. Miss B is jealous of Stick. นั่นมึงอิจฉากูมีคนบอก
ใส่ใส่ใส่เพิ่งเจ้าเอ้ยเพิ่นวันลูกคือเพิ่นรู้จะแม่นบ่อยากอาย
บางมือเจ้าคือบ่
ไม่เหมือนหรอก
กูบอกบอก มีนาคือเฟดเจนซี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ฮะมันมีคือ เบิ่งโอ้ บิจิ
เด็ด เด็ดเด็ดเด็ด
อืม คือ โอ้ c'est daddy.
ที่สูตรแล้ว
Like the like his father. Miss B is jealous of Stick. Jaden, who is like her his father. นั่น ลูกคือกู มึงอิจฉากู
เหมือนแม่คุณบัวขอบคุณนะคะคุณบัว
โอ้แกยีราฟ โอ้
เหมือนแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณตักกี้ ขอบคุณค่ะคุณ
บ่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มูจะมีสองคนเฮ็ดลูกเด้มีอาสุจิไอสติ๊กด้วย Qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il y a?
นี่ ไม่นี่ไงยีราฟอยู่ในนี้ What this one อู้ pig pig yeah โอ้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  yeah how to do
น้ำ
น้ำอยากกินน้ำอันนี้คืออะไรเนี่ยลูกนี่อันนี้คืออะไร four cat เออ แซ่บเคยกินกาแฟ เนี่ยแหละ
อ่ะนายวีกินน้ำนี้ นี่นี่มีน้ำ
This is four cat Say what the cat color
สติ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นกูเบิ่งโทรศัพท์มีคอมเมนต์ไหลมากับมึงอ่านบ่ออกมึงบ่ฮู้มึงอิจฉาเด้
กูอ่านนี่อย่างบ่ออกปักควย
เป็นบ้าเออมีคอมเมนต์เจเดนคือ daddy มึง บ่บอกมึงบอกอ่านั่งบีนั่งบีขึ้นนั่งบีขึ้นแม่ขึ้นแม่
นี่ what this is number four four number four
Quatre. Dis
four and when you open is one
quatre. Un, deux,
two
trois.
three four four cats four cats blue cat
Stick must accept the truth one hundred percent like Miss B.
red cat yellow cat
Okay.
gray cat
It's not. How it can be one hundred percent?
yeah Beep beep listen แม่ทำอะไรเนี่ย แม่ทำอะไรหลุดนี่
มึงแตกเห็ดแตก อ่ะ
โตโตโตตุ้มบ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 ุ้มแบ
เอามาลูกอยากลงมา
ว
daddy ลูกอยากลงแล้ว
บีบี
อ๋อเอาว่าแด้โอเคไปไปเล่นไป เดี๋ยวจังน้อยจังบีขึ้นหลายช่องแปดแสน นางบีร้อยเปอร์เซ็นต์
Jaden, viens ici. Viens ici.
กับนางบีอีกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณนะคะ
Viens, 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 viens.
ไปหาพี่หมวยก่อน
Viens, regarde.
อ๋อจะ
เล่นมาเอาเมาส์แล้ว
โอ้มันไปขอกินขนม
C'était plein.
เดี๋ยวมามีเอาให้เดี๋ยวมามีเอาให้
อ้าว อ้าว
โอ้ยนอนเป็นแข็งแรงนี่ดีโอ้ยเนาะเอาแกะให้ลูกหน่อยอ่ะ daddy อ่ะหนึ่งชิ้นพอนะอย่าให้ลูกกินเยอะหนึ่งอัน
No.
พอ
I know he won before, but I not want give to him.
ครึ่งเดียวพอไม่ต้องกินไม่ต้องไม่ต้องกินถึงหนึ่งครึ่งเดียวพอ
เอามาหนึ่งให้ให้ daddy ด้วย
Daddy ก็ไม่ต้องกินให้ลูกเจอวะคันว่าอยากให้ลูกกินนะให้กิน half พอโอเคบอมัน เป็นขนมแม่
Okay, I can have เอามา
เนี่ยอยู่กับ
No, I will take off the you say
แม่บ่อยากให้กินปานไหนเลยอ่ะ
the nut in there. นี่
ครึ่งเดียวพอเด้อ
No.
อยากให้กินหลายไม่เอา
Yeah.
มึงเขียนปาก
อยู่กับแม่อีหลีนี่ก็ ได้กินเลยซุ้มขนมจังสิแซ่บบ่เฮ็ดดีๆนั่นเฮียลงเบิดบ่ได้กินดอกเจเดนมันหวานมันเป็นช็อกโกแลตพอ
Yeah, ouvre la bouche, tiens. นี่เอาเร็ว อืม It's melting. อืม
ข้างปากไอ้สติ๊กเป็นอะไรเหรอโอ้ถึงเมียตบตัวเทียงดูหลายเทียงเมียดูหลาย
ตบจะเป็นหู
อืม
เนี่ยตบจนเป็นหูเล็บจอเข้าไปมันเป็นฝีค่ะเป็นฝี
หายเฟ
หมูเจ้าง่วงนอนแล้วครับพ่อไปชงนมให้อยู่ครับเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วครับไปนอนนะครับหล่อมากครับขอบคุณครับขอหนึ่งแสนใจหน่อยนะคะ
เย้
ไหน what wrong อุ้ย what what wrong here huh what wrong are you hurt โอ้
โอ้ย
you hurt
สิกินช็อกโกแลต no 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 no
อยากกินช็อกโกแลต
no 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 no
Wow wow that's the light that's balloon light yeah หมูเจ้าคันไปซื้อของแม่ข่อยหมูเจ้าเอาเอาเอาพี่หมวยครับอย่าห้องอย่าห้องใช้ไล่ขอลองเถอะ
หนังหนังนี่นี่นะครับมีหมูนี่ดูนี่
เออเออเออกินหมูดีกว่าลูกกินหมูดีกว่าอยากกินช็อกโกแลตเลย
หมูที่หนูกินเมื่อวานเนี่ย
ให้หนูโตขึ้นกว่านี้ก่อน
เย้ เย้
ให้กินเนี่ยนิดเดียวก็พอแล้วล่ะหมูเจ้าขาอีหลีค่ะ
กาโคต้าค่ะ
กินหลายก็บ่ได้
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิซิบอกกัน
หมูเจ้าขามันบ่แม่นเรื่องที่ดีเนาะ
อู้หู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 
อีหลี
หูนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เมืองมันสิตกมันสิตกไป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  มันก็เป็นหน้าเดมมมมมมเฮ้
เดี๋ยวจะมายังบีอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวบีขึ้นมาไลฟ์สดขายของ
ไปหาพี่หมวย
กินเยอะเดี๋ยวฟันผุมันไม่ใช่แค่ฟันผุ มันเกี่ยวมัน
ยับยับโอ้ยดิยับยับดิดิ
สุขภาพร่างกายพร้อมเนาะ มุเจ้าขามันจะติด ซึ่งน้ำตาลนะคะมันเป็นอะไรที่มันร่างกายของคนเรามันมันชอบแล้วมันติดง่ายด้วย
อันกับพี่หอยอ่ะ
นะคะมันเป็นอย่างที่
เอ๊ะยับโอเค
ที่มันติดง่ายอย่างสี่นะคะมุเจ้าขาถ้าพูดถึงในเรื่องของความเป็นจริงเนาะ มันติดง่าย
ยับนี่ไงครับยับให้
เบิง กูปีดหนึ่งหันมันไปลอยเปิดอีกแล้วอีทอฟฟี่
โอ้
ซึ่งมันมันบ่เป็นเรื่องที่ดีค่ะอีกอย่างหนึ่งคือร่างกายเด็กน้อย พร้อมนะมื้อเจ้าเนาะนางบีก็เลยบ่อยากให้ลูกกินปานใดค่ะ
ใช่
พวกของวงของหวานเนี่ยอย่างนี้สินะคะขนมขนม
Need to buy more milk.
No we have a lot still
Only in this room?
อืม
Okay.
ไม่ยีราฟหรอก สิเบิงยีราฟ
อืม
สิเบิงยีราฟว่าซั่น
ยีรา
ยีราฟยีราฟอยู่จังซั่น พระเจ้าค่ะ กาแฟมีโปรบ่จ้ากาแฟมีโปรสองแถมหนึ่งค่ะ จัดโปรสองแถมหนึ่งให้มือนี่ค่ะ แต่รอก่อนนะจ๊ะ ค่ะก่อนเพราะว่าช่องนี้มันขายของไม่ได้ ช่องนี้มันขายของบ่ได้ค่ะ นางบีเดี๋ยวไปขายช่องแปดแสนขอหนึ่งแสนใจแน่
มันเตือนว่าคุณเจ้าค่ะ ไม่เตือนใช่ไหมอ่ะ
เฝ้าดูไลฟ์แม่หลงเจเด่นจนท้องอีหลีติ ขอบคุณนะคะ
เจ้าดัดเนี่ย
ดัดแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ
วันนี้ผมหยิกเนาะ
บ่ยิงเลยบ่
อุ้ยหมูวานมันตรงไปแล้วเจ้าไม่ได้สระผม
โอ้ยเนาะ ซ้ำสิหยิกแล้วบัดนี้เออ แล้วแต่สิเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดเถอะ ขยันให้กูสาวผมอีหลี เนาะ
อุ้ยเห็ดพอผ่านมา เห็ดหนีงามไหนจะเข้าไปสามมือบุญค่ะ
มา เดี๋ยวนางบีขึ้นไลฟ์อีกอีกช่องหนึ่งจากน้อย